โห มานั่งกินเย็นตาโฟนะคะตรงข้ามวัดชำนิหัตถการหรือว่าวัดสามง่าม ร้านนู้นร้านนู้นแต่ว่าโต๊ะมันอยู่หน้าร้านนี้ ที่สั่งก็เป็นบะหมี่ บะหมี่แห้งเย็นตาโฟ แล้วก็คนขายเขาให้น้ำซุปมาด้วยชามใหญ่เลย น้ำซุปเจ้านี้ ใสแต่ว่ามี มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ ใครทำกับข้าวเก่งรู้รู้ไหมว่านี่คืออะไร แล้วก็ร้านอยู่ตรงโน้นคนขายเข้าร้านไปละ มีเก้าอี้ส่วนเราก็นั่งโต๊ะอย่างนี้นี่มีเครื่องปรุง นั่นมีมีลูกค้ามาแล้วอ่ะลูกค้ามาแล้ว